สวัสดีครับกล่าวผม SirISax เกม caster จะมา cast เกม
ROV นะผมเกมเก่าเกมเดิมเกมประจำอีกแล้วนะวันนี้ผมก็มากับเพื่อนๆนะ ก็มาที่หน้าเลือกตัวเลยนะเนื่องจากไม่อยากให้ท่านผู้ชมเสียเวลาจนเกินไป งั้นก็ มาดูตัวฝั่งนั้นก่อนนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะว่าเป็นยังไงครับฝั่งผมมีเทลมี มาจ้า มีเครสแล้วก็มี คีร่ามีมูราดฝั่งนั้นเป็นอาญามี ตีริแล้วก็มีนาคอสมีอเลเตอร์แล้วก็มีเออร์เร่าครับก็ตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะงั้นก็ตัดภาพเข้าสู่เกมเลยอ่ะเฮ้ยก็เข้ามาสู่ในเกมแล้วนะครับผมก็เดินไปเลนกลางอีกเช่นเคยนะเล่นตำแหน่ง support ก็เดินไปแต่เลนนี้ตลอดเลยอ่ะท่านผู้ชมจะเบื่อผมไหมเนี่ยก็จริงๆเนี่ยหลายหลายคลิปที่ผ่านมาเนี่ยยอดวิวผมก็ค่อนข้างตกเลยนะครับถ้าไม่นับคลิปเอนโซเนี่ยกรุณาไปดูคลิป ไอ้ทาชิของผมแล้วก็คลิปอีกคลิปหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าผมเล่นตัวอะไรก็กรุณาไปดูด้วยนะถ้าไม่ถึง100วิวผมจะรู้สึกเศร้าแล้วก็ sad มากๆนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย มารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆของท่านผู้ชมดูนะครับผมว่าคลิปผมแม่งคุณภาพขนาดไหนนะสามารถเอาไปปรับใช้แล้วก็เล่นตามได้นะครับผมไม่ว่านะครับผมไม่คิดลิขสิทธิ์เลยคลิปนี้ทำฟรีนะครับท่านผู้ชมอยากดูก็ดูได้นะอุ้ยมาจ้ารู้สึกว่ามัน buff แล้วมันก็ nerf nerf ตรงที่แก้ bug นะผมแล้วก็ nerf ตรง นู่นนี่นั่นนะผมไม่อยากอธิบายเยอะนะผมเป็นตัวที่ค่อนข้างจะน่ากลัวนะ เฮ้ยพวกนี้ทำอะไรนี่กด skill หนึ่งป่าเลยมาจ้าเอาให้ตายมาจ้า XQ สงสัยกดช้าไปหน่อยนะถอยเดินถอยมาก่อนนะเฮ้ยตีริมีอาญาคุ้มกะลาหัวอยู่นะงั้นก็ขอละกันนะจริงๆผมควรให้เทลนะแต่โทษทีว่าพี่แม่งอีโก้สูงเนอะ เฮ้ยค่อนข้างแย่เลยทีเดียวอ่ะงั้นผมก็ลงไปช่วยมาจ้าเคลียร์เลนสักหน่อยนะ โอ้ยมาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรเอกลักษณ์ของช่องของผมมาแล้วนะ ก็มาเพื่อนๆเซตเดิมครับแต่เป็นเพื่อนสองคนแทนนะมีเลียวผาดกับไอมิสเฮอร์นะครับ ผมก็ขอใช้ชื่อในเกมครับไม่อยากเอาชื่อจริงมาก็พูดไปหลายคลิปแล้วไปย้อนดูกันได้นะเอาเลยมูราดเอาให้ตายถ้าไม่ตายฉันจะฆ่าแกซะไม่ตายจริงด้วยวะเฮ้ยถ้ามันอึดจังวะไอหมอนี่เนี่ยไอเออร์เร่าเนี่ย เฮ้ยเลนมังกรนี่กำลังสนุกกันเลยนะ XQ ของข้านะ ฉันไม่ให้หรอกนะ คิวเนี่ยต้องเป็นของข้าเฮ้ยได้มังกรมาถือว่าสวยนะนาคอส จะสู้เหรอสู้ข้าไหวงั้นหรือเครสเนี่ยตานี้เพื่อนผมบอกว่าหยิบมาบอกเลยตบยับจนสู้ไม่ได้ครับงั้นผมก็หยิบมาตามคำแนะนำแล้วกันนะครับผมเนื่องจากผมเนี่ยหยิบตัวตามใจมากเกินไปแล้วนะ เล่นตามเพื่อนบิวให้หน่อยแล้วกันนะนี่ ultimate โอ้ยกด execute สงสัยกดช้าไปครับก็เลยไม่ได้ลด cooldown นะเนาะ ก็ค่อนข้างแย่เลยทีเดียวเอาเหรออเลเตอร์เอาบอหาสี่เมมึงเอ้ยโอ้โดน stun นับตายครับผมเรียบร้อยครับแต่อย่างน้อยก็ได้อเลเตอร์มานะมาเปิดดู item นะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างงั้นผมเปลี่ยนเป็นรองเท้าลด cooldown ก็แล้วกันนะรับ damage 100% เลยเหรอน่ากลัวจังเลยคีร่าได้เออร์เร่านะครับผมถือว่าดีนะครับ3นาทีเอาไป7 kill แล้วนะครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับ1 kill ก็มาจากกูนี่แหละครับที่ฝั่งมันได้เนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมไป support แล้วเพื่อนเราตายตอนต้นเกมก็ไม่เป็นไรนะผมแต่ถ้าตอนท้ายเกมน่าจะมีผลมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมอาจจะโดนด่าบ้าง หรือว่าอาจจะเพื่อนอาจจะไม่เล่นด้วยอีกเลยเนะ ก็ผมก็เคยมีประสบการณ์นี้มาแล้วนะผมถ้าอยากเล่นให้ดีก็ต้องเล่นให้ สม่ำเสมอฟอร์มคงที่นะเหมือนนักเตะนะผม ลากไปเรื่องบอลอีกแล้วกู ช่างมันแล้วกันนะ เฮ้ยนาคอสพริ้วเหรอนี่โดนไป XQ เฮ้ยกดช้าไปเลยเนี่ย ultimate เจเรเอาเลยเอาอเลเตอร์ให้ตายขอนะเอาป่าได้ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยผมได้ sup มานะเนาะ ถือว่าไม่แย่มากนะขอตัวนี้ละกัน นี่นี่นี่ นี่ตีตีตี มาจ้าได้ป้อมมา เฮ้ยถือว่าสุดยอดนะครับซีซั่นนี้เป็นตัวที่น่าเล่นพอสมควรเลยนะครับเนื่องจากผมก็ได้บอกไปแล้วนะก็ไปย้อนฟังได้นะผมตอนช่วงนาทีแรกๆนะครับ ผมก็ไม่อยากอธิบายซ้ำซ้อนนะเฮ้ยเราได้ dark มาว่ะถือว่าสุดยอดนะครับแล้วผมก็ซื้อไปเกาะไฟเลยนี่ปาดเลยมูราด นี่ขอป้อมนี้หน่อยป่าธรรมดาโอ้ยโดน damage ป้อมค่อนข้างจะแรงนะครับมาจ้าไปเลนกลางแล้วนะครับ จริงๆก็เดินไปก็ได้ครับแต่ว่าไปนี่น่าจะเท่กว่านะนี่ ultimate ตายซะไอ้หนู โดนนี่โดนนี่เข้าไป เฮ้ยเยอะเกินไปว่ะไหวไหมวะ นี่กดล้างเลยนี่กด execute เฮ้ยโดนล็อกไหวเหรอไหวเหรอรอดอีกแล้วเฮ้ยเอาให้ตายหน่อยปลา เอาให้ตายหน่อยลีโอพาดงั้นก็ขอป้อมนี้แล้วกันนะ รับ damage 76% นะผมถือว่ารับ damage เยอะเยอะมากๆเลยปาดไปเลยน้อง เข้ามาสิกด skill 2เพิ่มเกราะให้เพื่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าเล่นนะเป็นตัว Rank S นะครับผม ก็ผมก็อาจจะหยิบมาบ่อยๆนะ มีคลิปที่แล้วมีคลิปแล้วครับที่ผมเคยหยิบมานะครับ แล้วก็โหดทุกเกมเลยครับที่ผมหยิบมาส่วนบางเกมที่ไม่โหดก็เพราะ ผมเล่นไม่ดีเองนะครับไม่ใช่ตัวละครมันกากนะครับผมทุกตัวมันเก่งเป็นของตัวเองแล้วครับแล้ว The Flash แล้วครับพี่ อันนั้นช่างมันนะอันนั้นมันคนละมักกะโรนีไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่สิมัน คนละกรณีนะเพราะว่า The Flash เนี่ยมันควรจะปรับได้แล้วนะเมื่อไหร่ตัวจะมา crossover กับ The Flash สักทีครับผมจะได้เล่น The Flash อย่างเต็มที่นะ ไม่งั้นผมก็ไม่ได้หยิบ The Flash มาสักทีหรอกเนอะ เฮ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ยสุดยอดว่ะคีร่าผม นี่เอาเลนกลางครับงั้นก็เอาป้อมให้แตกเลยครับจบใน6 นาทีแล้ววะจัดไปดิ ปาดเลย เฮ้ยดีดีรีบตีรีบจบหน่อยคลิปมันจะได้9 นาทีพอดีนะครับจะได้เอาไปทำเป็นปกช่องนะครับผมอันนี้คือผมคุยกับเพื่อนในชีวิตจริงนะครับ เป็นประโยคที่คุยกันจริงๆนะครับผมเฮ้ยได้มังกรมานะครับโดดไปตีป้อมตีป้อม ultimate นะครับนี่โดนตีตีตีโอ้จะตายจะตายงั้นเก็บป้อมไปเข้ามาดีนะคอสโอ้ผมไม่น่ารอดว่ะถอยถอยดีกว่า ผมว่าผมตายแน่นอนนะงั้นผมขวางพวกนี้ไม่ให้ไปเอามา มูราดนะครับดูซิว่ามูราดจะรอดไหมนะครับพอผมฝากฝังให้เขารอดนะครับเฮ้ยเราได้ป้อมบนว่ะเทลลอยป้อมบนไปได้อย่างง่ายดายนะครับเนื่องจากพวกนี้มันเกณฑ์กำลังพลมาเอามูราดนะครับผม แต่ creep บนก็สกัดกั้นไว้ได้นะครับส่วนอเลสเตอร์ก็มากันป้อมกลางนะครับส่วนตีริก็ไปกันป้อมบนกับอาญานะครับอาญานี่ก็เกาะแต่บนหัวตีริอย่างเดียวเลยนะครับสงสัยไม่มีตัวอื่นให้เกาะนะเฮ้ยการทำตัวเป็นปลิงนี่มันลำบากลำบากขนาดนั้นเลยเหรออาญาจังงั้นก็มาเกาะบนหัวฟอร์เรนพี่ก็ได้นะ นี่ผมก็มีอาการกระตุกเล็กน้อยเนื่องจากแบตเตอรี่ต่ำกว่าผิดปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเฮ้ยโดนไป3 kill เองเหรอแต่7นาทีกดไป13 kill ก็ถือว่าสุดยอดนะครับเฮ้ยเอาเลยเหรอวะคีร่าผมโคตรสุดยอดเลยวะนี่ตี เฮ้ยไม่ให้ตูอีกเหรอ กด ultimate แปลงร่างเลยเออเราตายโดยคีร่านะครับนี่กด skill 1ครับถอยมาโอ้ยโดนคำสาปอาญานะครับอาญานี่ถือว่าเป็นตัวค่อนข้างน่ารำคาญนะครับถ้าหากหลุดมาพร้อมฟอร์เรนแล้วก็ คือผมเนี่ยเตรียมใจแพ้ตลอดเลยนะครับคืออาญาหลุดพร้อมฟอร์เรนคือผมไม่รู้จะแก้ยังไงดีครับเอาโอเมก้าไปก็ตายครับอันนี้เรื่องส่วนตัวนะครับผมเฮ้ยมันมีดูด damage จาก Dark ด้วยเหรอวะอันนี้ผมเพิ่งรู้นะ ถ้าใคร จะมาว่าผมก็อย่าว่าผมเลยนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าตัวนี้ก็ผมไม่ได้เป็นพวกชอบเล่น mage ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับ mage ที่ผมเล่นตัวเดียวก็คือมาเกงก้านะครับส่วนมาจ้ามันเขาเรียกว่าอะไรไม่ถูกจริตของผมครับผมก็บอกแล้วครับงั้นก็เอาป้อมกลางให้ระเบิดไปเลยอ่ะจบใน9นาทีนะคลิปมันจะให้สวยๆหน่อยนะปกคลิปนะ ultimate แปลงร่างนะ วันนี้ผมก็ต้องไปยืนแทงแล้วนี่ตีตีตีโอ้ยโดนล็อกครับตีตีป้อมไม่แตกตีป้อมไม่แตก XQ ครับ โอ้ผมตายว่ะไม่มี creep ครับท่านผู้ชมไม่ไหวว่ะเฮ้ยแต่จบป้อมหน่อยฮัลโหล พักพวก เฮ้ยมูราดเข้าไปตีครับโอ้ไม่ได้ไม่ทันว่ะหรือว่าจะจบไม่ได้ใน9นาทีนะถ้าจบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ปกคลิปก็ยังมีอย่างอื่นให้เขียนนะสุดยอด support ในตำนานนะเครสนะผม ulti แปลงร่างรัวๆครับ แปลงร่างจนศัตรูท้อนะครับสามารถเอาตัวรอดได้ตลอดกาลนะครับอันนี้ก็บนระหว่างตายครับไม่ให้ท่านผู้ชมเบื่อจนเกินไปนะครับเฮ้ยบน3ตัวเลยเหรอเฮ้ยผมว่าไม่น่ารอดว่ะมาจ้า เฮ้ยมาจ้ารอดเหรอส่วนเทลได้ kill นะครับ เฮ้ยเทลเก็บ2เลยหรือสุดยอดจังเลยนะครับแต่มาจ้าก็ไม่รอดนะเทลก็ไม่รอดเช่นกันนะครับ ส่วนคีร่ากับมูราดก็ยังรอดอยู่ครับมูราดเก็บอีกแล้วนะ เฮ้ยพวกนี้มันสุดยอดจังวะ ผมนี่ท้อเลยเนี่ย ท้อจริงๆนะ แบบนี้ผมต้อง ultimate นะกดช้าไปครับแบบนี้ได้เวลาอัดป้อมให้ระเบิดแล้วครับจบเกมใน10นาทีก็ได้วะช่างมันนะครับโอ้โห10นาทีพอดีเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ Victory นะครับผม Victory นะครับก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับงั้นก็ไปดูการขึ้น rank ของผมกันเลยอ่ะได้มา1ดาวนะผมถือว่าสุดยอดนะครับแต่ได้ที่4ครับไม่เป็นไรนะงั้นก็ไปดูสกอร์หลังเกมของผมกันเลยนะสกอร์หลังเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมมูราด MVP นะครับงั้นก็คลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบายครับ